เปิด ห้า ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะเข้าคูหาวันอาทิตย์นี้ค่ะ การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครจะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เปิดคูหาตั้งแต่เวลา แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็น โดยขั้นตอนก่อนหย่อนบัตรนะคะ มี ห้า ขั้นตอนด้วยกัน หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อ ตรวจสอบรายชื่อและลำดับจากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตนไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน บัตรหมดอายุก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานรัฐออก โดยจะต้องมีรูปถ่ายแล้วก็มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วย สาม รับบัตรเลือกตั้ง ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือลงต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง รับบัตรเลือกตั้งสองใบนะคะ ก็คือบัตรเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร สี่ ทำเครื่องหมายกากบาท โดยบัตรเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีสีน้ำตาล เลือกผู้สมัครได้หนึ่งคน บัตรเลือกตั้งสกสีชมพูเลือกผู้สมัครได้เขตละหนึ่งคน หากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครผู้ใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด แล้วก็พับบัตรเลือกตั้ง ห้า หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองนะคะ สำหรับคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการแล้วก็สกก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์อย่านอนทับสิทธิ์นะคะ ไปเลือกผู้ว่าที่ตรงใจเรามากที่สุดค่ะ